สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับเป็นไง โอ้โห คงเห็นรูปกันแล้วนะฮะนี่แอดลิ้นพันกันพูดไม่ถูกเลยไม่รู้จะเริ่มยังไงดี ต้องบอกเลยว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดจริงๆสำหรับคนคนนี้นะฮะเต้าลิสนั่นเอง
ปั๊บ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 
อะไรแอดกิฟ
เสียงรัวชัตเตอร์ปั๊บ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 
โอ้โห รัวกันปับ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 เลยนะฮะก็นี่คือลุคล่าสุดนะครับจากงาน Bulgari นะฮะต้องบอกเลยว่าโอ้โห ทุกคนลุคนี้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆแหละกับการทำผมแบบนี้นะฮะคือเขาเรียกว่าอะไรนะเกล้าผมเหรอกิฟเกล้าผมเหรอ
กล้าวผมไว้ข้างหลังแล้วก็เปิดหน้าผากก็คือเขาเรียกว่ารวบผมนั่นแหละ
โอ้โห ทุกคนจำได้ไหมก่อนหน้านี้ยังเป็นลุคเท่ทุกลุค cool ที่แอดชอบอยู่เลยที่ผมแสกกลาง ยังเป็นแบบหล่อเท่อยู่เลย
น้องลิส 90อยู่เลย
ตอนนี้กลายเป็นเจ้าหญิงตัวน้อยไปแล้วนะฮะอะไรจะไวขนาดนั้นซึ่งต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นจริงๆเพราะถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรูปของน้องที่เราจะได้เห็นเนี่ยมันไม่ได้มีความคมชัดหรือว่า moment อะไรที่มันใกล้เคียง close up ขนาดนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรูปไม่คอนเสิร์ตก็ airport look เนาะเพราะเหตุการณ์มันเป็นแบบนั้นอยู่นะฮะแต่ว่านี่เลยรูปการออกงานแบบนี้นี่คือไม่ได้เห็นกันมาพักใหญ่แล้วเหมือนกันนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โห จากผู้หญิงเท่ในวันนั้นกลายเป็นเจ้าหญิงในวันนี้อะไรครับเนี่ยพลิกลุคจนแบบว่าโอ้โหพลิกจนแบบถ้าเอารูปสองรูปมาเทียบเคียงกันเนี่ยแล้วบอกว่านี่คือคนคนละคนกันไปให้คนทั่วไปที่ไม่รู้จักน้องดูเนี่ยอาจจะแบบเอ้ยนี่เรื่องจริงใช่ป่ะ
เออเชื่อ น้องแสดงเป็นฝาแฝดตัวเองได้
เออน้องเล่นหนังเป็นฝาแฝดได้แบบว่า
จริงๆ
เป็นน้องสองคนใช่ป่ะแล้วเล่นเป็นบทตัวหล่อตัวหนึ่งเล่นเป็นบทนางเอกตัวหนึ่ง
แฝด อ่ะ ให้แฝดสามเลยถ้าลิสอะเพราะเขาเปลี่ยนได้ทุกลุคทุกลุคจ้ริง
โอ สุดจริงๆนะฮะและนี่คือบรรยากาศงานเล็กๆน้อยๆที่พอมีรูปออกมาก็รีบมาทักทายทุกคนกันก่อนเลยก็อยู่กันที่ Bulgari นะฮะเป็นงานที่
ๆอ่าที่โซลที่โซล
ต้องบอกเลยว่า คุณพ่อบับบินเนี่ยเขา ลงแรงหนักมากนะฮะเพราะว่าคุณพ่อบับบินเนี่ยจัดเขาเรียกว่าจิวเวลรี่เนาะระดับ high-end ชิ้นใหญ่ชิ้นโตให้กับน้องนะฮะซึ่งโอ้โหแอดก็ไม่รู้ว่ามูลค่าเนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวรอคนเขาทำข้อมูลออกมาหรือว่ารอมีการเผยแพร่แล้วค่อยไปหาดูอีกทีแต่แอดคิดว่าการที่มาอยู่บนตัวน้องเนี่ยมูลค่ามันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว1กับ2น้องก็กำลังจะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าขึ้นไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอย่างแอดเนี่ยจับต้องไม่ได้แน่นอนนะฮะ
คือ แอดโป้ยจะบอกว่าเอาสร้อยหลอกล่อใส่ไว้ข้างหน้าแต่พอหันหลังปุ๊บโอ้โห
โอ้โห
เปิดทั้งแผ่นหลังแล้วมีหลายคนบอกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวหารอยสักน้องไม่เจอ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่า magic makeup นะฮะเขาอาจจะ
เออยังไงยัง ไง มีคอนซีลเลอร์หรือเปล่าไม่ไม่ไม่
เอาแป้งเด็กแคร์ทาเล็กน้อยก็ปิดแล้ว
แอดโป้ยคอนซีลเลอร์
อ๋อเหรอไม่ได้ใช้แป้งเด็กแคร์เนาะ
ไม่ได้เอาไม่อยู่
ใช่นิดเดียวก็ปิดได้แล้วนะฮะอันนี้ก็
ถ้าแป้งเด็กจะเห็นเป็นเงาเงา
อ๋อเป็นเงาเงาอยู่
<laughs> แต่คราวนี้เนี่ยหลายคนก็เลยเดาว่าอ่ะสรุปหนึ่งน้องสักจริงหรือเปล่ากับสองอย่างที่แอดโป้ยบอกเดี๋ยวนี้เขาสามารถคือถ้าแล้วรอยน้องเล็กมากสามารถใช้คอนซีลเลอร์หรือว่าเครื่องสำอางอ่ะปกปิดก็คือกริบจะบอกเลยกริบ
น้องบอกว่าเปล่าค่ะหนูซื้อ tattoo มาติดเล่น
สรุปก็คือ tattoo ติดน้ำ
ก็คือไปเดินตลาดกับพี่จีซูมาแล้วก็ซื้อ tattoo ติดน้ำมาติดนะฮะ
เออตอนนี้ดิฉันไม่สนนะคะดิฉันสนหลังขาวๆที่แบบว่าโอ้หันหลังแล้วบอกโอ้ ตอนแรกหันหน้าช่างภาพก็
ตอนแรกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยดูเรียบร้อยมากมายคือมาลุคเจ้าหญิงแต่พอหันหลังกลายเป็นเซ็กซี่ไปอีกทุกคน
ถ่ายกันปกติดีอยู่ โอ้เรียบร้อย ข้างหน้านี่คือคอเสื้อเนี่ยถึงไอ้นี่เลยนะเขาถึงคอแล้วแต่พอหันหลังปุ๊บอู้ตายแล้ว
โอ้โห อ่ะคลิปนี้จบด้วยคำที่
เซ็กซี่ไม่ไหว
แอดอยากจะพูดก็คือคนคนนี้ไม่เคยทำให้เรารู้สึกไม่ประทับใจไม่เซอร์ไพรส์สักครั้งเพราะการปรากฏตัวแต่ละครั้งประทับใจทุกครั้งแล้วก็มีอะไร
ใช่ supernatural ปะ
แปลกใหม่ทุกครั้ง
คนเนี้ย
แน่นอน
supernatural จริงๆเพราะว่าน้องไม่เคยแบบ ไม่เคยธรรมดา
สุดจริงๆอ่ะเจอกันคลิปหน้าทุกคนตอนที่มีภาพอัปเดตเพิ่ม
นะ ไปไหมไปไหม ไปไหม เดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า